ล้างเตาพี่น้อง เคยเห็นบ่เคยเห็นลอตโต้ล้างเตาบ่ ขั้นตอนนี้สมบุกสมบันเติบอยู่เด้อพี่น้อง ถือว่า3-4เที่ยพวกเจ้าก็เฮ็ดนะ อย่าเฮ็ดดุ โอ้อันตรายค่ะอยู่ ล้างเตาเนี่ย เชี่ย แต่มันก็จำเป็นนะ มันหลายต่อหลายขี้เถ้ามันตันนะ เฮาใส่ใหม่มันก็สิได้น้อยลงนะ จังซี่นะ ถ้าเตาผู้ใดพังก็ ให้พี่น้องไปหาจังซี่นะ หาเสา ถ้ามีเสาแล้วนี่มันพังซะมัน พังได้พังไปขอบๆมันนี่ มันพังสามมันขอให้มีเสา อันนี้เสาปูนนี่อยู่ได้โดนเติบอยู่ เนี่ยเฮ็ดให้มีลมพี่น้อง ยามเฮานั่นเฮาก็กั้นใจขึ้นมาปุ๊บ <coughs> หายใจเลยนะ อย่าไปเสียอยู่ในนี่หลายอันตรายอยู่ เฮ็ดจังได๋ล้างเตา เอามันขึ้นมาเลย ขี้เถ้ามื้อนี้เอาไปใส่ผักก็ได้พี่น้องทางนี้ เดี๋ยวจะเบิ่งผ่านการใช้งานมาขนาดใดจะว่า ปูแล้ว แต่ก็ซอยได้จักหน่อยอยู่ ส่วนท่านสิใหม่ มันก็ค่อยสิอ่อนลงนะ เหล็กนะ ถ้าผู้ใดมีเหล็กมีเงินเนาะ เอาเหล็กแข็งๆดีๆนี่ อย่าให้รออากาศ อย่าให้รออากาศยุบนะ อย่าให้รออากาศยุบนี่เปี้ยเลย ตักบัดนี้ เอาไปใส่ผักนะพี่น้อง จะใส่หลาย โดนนี่เป็นปุ๋ยโดน ประโยชน์ของมัน ใส่ผักใส่มี อมความชื้นดีเด้ ขี้เถ้านี่ เขาเอิ้นหยังฉี่ดำควันไหมฮู้จักบ่ฉี่ดำควัน บ้านพวกเจ้าเอิ้นหยัง บ้านโรเตอร์เขาเอิ้นฉี่ดำควัน อันนี้แหละเขาเอิ้นฉี่ดำควัน <coughs> ปีจังซี่ก็หายใจบ่ออกกันเด้อ <laughs> เดี๋ยวเฮ็ดซ้ำนี่ล่ะนี่เจ้าเบิ่งแล้วลอตโต้ยืนอยู่ซ้ำใดนี่ ซ้ำขานี่น้อยๆเนี่ยมันก็ยังได้5 6 7อยู่นะ4 5 6 4 5 6ไม้ดีแน่กะ เปียล่ะเบิ่งไม้มันทันๆไม้แห้งดีๆเนี่ยโอ้ยได้หลายพี่น้อง ซ้ำนี่แหละ ลุกขึ้นมาหายใจได้รอดจังซี่นะ พยายามอย่า <laughs> เฮ็ดท่วมหัวเฮ็ดท่วมหัวอาจสิบ่ไหม้ก็ได้ซ้ำนี่กำลังพอดีความร้อนตีขึ้นมาปุ๊บ ลงไปน้อยหนึ่งจังซี่นะ หรือกว่านี้อาจสิบ่ไหม้บ่เบิดก็ได้นะพวกเจ้าลองปรับเบิ่ง ตัวเดียว ต่อ อย่าเอาไปใส่ไฮ่นาล่ะ ย่านมีตะปู บ่แม่นหยังดอก ประมาณนี้ล่ะ จะมีเนาะพี่น้องนะ เฮ็ดคร่าวๆเบิ่ง ประมาณใดแต่ว่าระวังในขั้นตอนนี้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว ควันมันหลาย ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ